วันนี้นะครับผมอยู่ที่เขาตีนไก่นะครับ ก็เพื่อนทุกคนนะครับ พาแก๊งอีแตะมาลุยที่เขาตีนไก่ไปลุยเขาตีนไก่กันเลยครับ วันนี้ครบสามแง่งแน่นอนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ นี่
มันต้องเป็นกลุ่ม มันต้องเป็นลูก เมียน้อยของคนในนี้แหละ
มาเขาตีนไก่เป็นไงพี่วันนี้
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นด้วยครับ กับแอดซันด้วยนะครับแอดซันก็จะพาผมไปแนะนำเส้นทางเขาตีนไก่เดี๋ยวเราจะ
ใช่ค่ะ เริ่มที่เขาหัวหมวกก่อนค่ะแล้วก็ไปผานางดำ
โอเคหัวหมวก นางดำ
จบที่สลัดได
โอเคระยะทางกิโลครับหนึ่งตีน
ประมาณสิบเอ็ดกิโลค่ะ
อ่าโอเคจะเข้าขึ้นเขาหัวหมวกก่อน แอดซันใครอยากเก็บขยะ มีนะครับ ถุง <laughs> นี่นี่นี่สายเก็บขยะเหรอเนี่ย
วันนี้มาชิล
อ๋อโอเค
เพจเพจเพจหกเก็บขยะ
เพจหกเก็บขยะ โคตรโหด นี่ฮะพี่
นี่ไงพี่ป้อมนี่ไง
พี่ป้อมวันนี้พี่ป้อมเอากี่ตีนครับ
วันนี้เอาอันเดียวพอครับผมตีนเดียวตีนเดียวพอตีนเดียวพอ
อันเดียวแต่ยะจำลายสถิติที่หนึ่งใช่ไหม
ก็วิ่งไปเรื่อยผมตามเพจตัวเอง
อ๋อโอเคครับ ครึ่งเดียว <laughs> พี่เอใช้วันนี้ใช้อะไรครับ
ฮะ
วันนี้ใช้รองเท้าอะไรวิ่ง
ใช้อะไรใช้นี่ไง
คัสตอม
Custom
อ่าโอเค
Gambo X Elite X Elite
วีอิงวีมีวีอิงก็มีเหรอวันนี้
วิ่งวิ่ง
วีอิงวีอิงนั้นเลย
ไม่
มา เขาตีนไก่มาบอก แอดซันได้นะครับเอาถุงมาเก็บ ขยะแบบนี้นะครับ สวัสดีครับพี่ โอ้ยินดีมากเลยครับชอบ
ทีมบางปู เขาทำเสื้อวิ่งนะไม่ได้ทำเสื้อเดิน ใส่อะใส่อะใส่อะต้องหนักด้วย
โอ้ยแรง
นิ้วแรกเราจะขึ้นที่ ผานางดำนะครับ สวัสดีครับ <laughs> โอ้ใส่หมวกมา อ๋อเหล็กยอดเอ่ออีกตีนหนึ่งเหรอ
สู้ครับ บอกตัวเอง
<laughs> บอกตัวเอง นั่นนะครับจะเป็นที่ที่เรากางเต็นท์นะครับ อยู่ตรงนั้นเลยนะครับ ผา ผานางดำ นี่ครับเราจะกางเต็นท์กันจุดนู้นนะครับ มีบางส่วนนะใน ใน อี พี นี้นะครับ จะกางเต็นท์อยู่ที่นั่นด้วยนะครับ นู่นผานางดำ โจ้นะครับแอดโจ้นะครับ ผู้ที่ไม่ค่อยออกกล้อง เราจะเก็บภาพแอดโจ้ครับ เป็นไงบ้างครับ ผ่านมามันยังไม่ถึงกิโลเลยครับ เป็นยังไงบ้าง สภาพ เราถึงจุดกลางเต็นท์แล้วนะครับ ผา นางดำ โอ้ที่นี่มีร้านค้าบริการด้วย เดี๋ยวเราไปชมความงามของ ผานางดำอันเรื่องชื่อ เป็นไงเป็นไง
โอ้ยถึงแล้วตรงนี้
เป็นไงครับแม่ เยี่ยมยอดเลยนะ
สุดยอดเลย
มาหลายรอบแล้วผมเห็น
เพิ่งจะรอบที่สองนะ รอบที่สองก็ยังหอบ
สวยดีเนาะชอบอ่ะ
มาคราวที่แล้วฝนมันตก
แอนพี่สองคนนี้เหมือนไม่ไม่ได้มาอะไรเลยนะแบบชิลมาก
มัน มันสนุกมันเลยลืมเหนื่อยบรรยากาศดีขอบคุณ แอดอาร์อีแตะมากเลยที่ชวนมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ถือว่าสนุกครับผม
อันนี้พี่พูดจริงๆใช่ไหม
ครับครับจริงๆจากใจจริงๆครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ผมสวัสดีครับสนุกมากครับอยากให้
ขอบคุณครับ
คือคือไม่ได้เน้นว่าวิ่งคือเจอเพื่อนฝูงแล้วก็เราก็ทำกิจกรรมร่วมเก็บขยะด้วยหลายคนถือถุงมาก็ถือว่าเราไปที่ไหนก็ช่วยดูแลสถานที่จะได้อยู่กันนานๆครับ
โอ้เยี่ยมเลย
ครับ ไม่ใช่เดี๋ยวไปกัน
สวัสดีค่ะ
สวยไหมครับ
วันนี้สวยมาก
ไม่ตัวเองอะสวยไหม
วันนี้ <laughs> วันนี้สวยอยู่แล้วค่ะ
กลุ่มอีแตะอัลต้าครับ
นี่คือมันฟ้องใช่ไหมตัวนี้
ก็ดูดูแล้วกันผมใช้เครื่องรางของขลังแบบนี้
มาดูการ skill การ downhill ของอีแตะนะครับ ถอยครับถอยขอทางหนะครับขอทางหนะครับ elite มาครับ สวัสดีครับ ได้ครับ
เจ้าสาวต้องเบรกอยู่
พี่ต้อง
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะยินดีที่ได้รู้จัก
ยินดีครับเจอกันครับ เบรกอยู่เลย
นี่ก็เป็นเมียเรียกไม่เบรกเลยทีเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮีย ที่วัดศรีกะอางนะครับเป็นทางขึ้นระหว่าง เขาผานางดำ
ใช่ครับผม
โอ้สวยมากเลยครับตรงนี้เป็นตะไคร่ เหยียบได้ไหมครับเนี่ย โอ้โหตีนเก๋กว่าหน้าว่างั้น เก๋ เก๋จริงตีนที่เก๋กว่าหน้าเรา สวยนะตรงนี้ เดี๋ยวต่อไปที่เราผ่านผานางดำไปเรียบร้อยนะครับต่อไปรูทที่จะไปเป็น เขาหัวหมวกเขาหัวหมวกอ่าโอเคเป็นเส้นทางที่เรียกว่ายากที่สุดหรือเปล่า
ใช่ครับ
ยากที่สุดในในหุบเขาตีนไก่นี้เนาะ นี่นะครับเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ของคุณเพลินนะครับ
ก็เก็บไป
พอหลังจากกล้องไม่ได้กดแล้วแกก็จะทิ้งถุงไว้นี่นะแล้วแก
ขอสร้างภาพนิดนึง
เป็น signature ของที่นี่ป่ะครับอ๋อพี่บีเคยมายังครับที่นี่ ยังเหรอครับเป็นครั้งแรกเหรอครับจริงด้วยเนี่ย
แง่งเดียวก็ดำ
เอาเหรอเขาบอกเขาหัวหมวกยากที่สุด เดี๋ยวลองวิ่งโชว์ผมหน่อยนะครับวิ่งขึ้น สวัสดีครับวันนี้ใช้รองเท้าอะไรครับ custom
นี่นี่นี่แกงต้อมแกงต้อม
แกงต้อมแกงต้อมมามารวมหน่อย
นี่ต้อมต้อม
อ่านี่นี่นี่ต้อมต้อมต้อมนี่ทั้งหมดนี่เป็น custom นะครับระหว่างเกมโบกับ Elite ทั้งหมดเลยนะครับ
นี่นี่นี่อุ้ย หวายทำไมเฮียใส่ขั้นอ่ะ
ตามตามของสงวนครับ
เฮ้ยบ้า
นี่ครับนี่ครับผม
ต้นไม้ไปทางนู้น
เขาจะพาไปเขาหัวหมวกก่อน
เดี๋ยวจะพาไปที่เขาหัวหมวก
เอาไปเลยครับโอเคไป ระหว่างทางขึ้นเขา หัวหมวก เสียงเราจะเริ่มอ่อยไปเรื่อยๆนะครับ โอ้
เสียงคุยจะน้อยเสียง เสียงหอบจะดัง
นี่นะทางสวยมากเลยสวนกับแดด ตอนนี้เรากำลังเก็บนรงค์อยู่นะครับ
เก็บกันเองแล้วเหรอ
เก็บแล้วเก็บไป เราจะไปเขาหัวหมวกอยู่นู่นนะครับ
โอ้นั่นเหรอ
ทางนี้เป็นทางที่วิ่งสนุกนะ เราจะวิ่งไปดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นเลี้ยวซ้ายนะครับวันแรกเนี่ยใช่ผมหลงไปทางนี้ครับเป็นกิโลนะครับวันนั้น <laughs> หลงไปทางนี้
ตั้งแต่พี่อาร์มหลงเข้าป้ายมันติดแล้ว ทางเออ เออ
นี่เป็นทางขึ้นเขาหัวหมวกครับ ไม่แรงหลบครับผม นี่เป็นเส้นทาง ที่ขึ้นนะครับระหว่าง รูทหนึ่งของเขาตีนไก่ครับขึ้นเขาหัวหมวก วันนี้ทางก็สบายขึ้นนะครับจากเมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับ เพราะว่าทางเนี่ย ไม่มีฝนมานะครับแต่ก็ยังเป็นพื้นที่ พื้นดินที่ยังมีความลื่นอยู่นะครับ ในกล้องนะอาจจะเห็นว่าไม่ชันมากนะครับแต่ จริงๆแล้วชันไหมครับ ไม่ค่อย ไม่ค่อยที่ไหน
ไม่ไปแล้วค่ะ
เราก็มาถึงแล้วเขาหัวหมวก เป็นครั้งที่สอง ของผมนะครับ ที่เขาหัวหมวกถึงแล้ว เจอกับเจ้าตัวเดิม ภาพเขียนอายุ สองพันห้าร้อย ปี นี่นี่นะครับ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ปีนะครับโดยประเมินจากกรมศิลป์เรียบร้อย
ไหลแล้วค่ะไหลมันจะไปติดแง่งนี้
ถ่ายวิดีโอครับเราจะอยู่ตรงนี้ยี่สิบนาทีนะครับ ยี่สิบนาที
ยี่สิบนาที ยี่สิบนาที
หยอกหยอกหยอกแล้วครับขอบคุณครับ
เอา เอาผมด้วยน้ำไหลพี่อาร์มไหลไหล
นี่เป็นเส้นทางใหม่นะครับที่แอดซันแนะนำมานะครับจะไปหาต้นไม้ใหญ่นะครับ ก็ชันพอสมควร ไม่พอสมควรละชันเลยล่ะ <laughs> นี่ต้องใช้เชือกใช้อะไรดึงกันมานะครับ ชันมากนะครับ เดี๋ยวผมก็ขอเหน็บกล้องไว้ตรง หน้าอกนะฮะ จะเอาหิวเบาๆลงไปเนาะ
ไปไม่ถูก
เห็นไหม ถอยครับถอยครับรถแรงครับผม ขอทางเลยครับขอทางเลยครับขอทางเลยครับ
นี่คุณจะลงระวังชนเมียผมล้มนะ
ระวังนะ
ระวังระวังนะระวังนะ
โอ้ทางนี้ลื่นเว้ย นี่ครับ แอสซันนี่เขาเรียก ต้นไม้ใหญ่ ต้นสมพงษ์เป็นชนิดมันหรือเป็นชื่อ
เป็นชื่อต้นไม้ค่ะ ที่อยู่ในเขมราฐค่ะ
อ๋อ
ปกคลุมปราสาทอ่ะ
อ๋อชื่อชื่อ ชื่อเขา เดี๋ยวจะพาไปดูต้นไม้ใหญ่ครับใกล้ๆพาไปดูต้นไม้ใหญ่ ใกล้ๆรอบๆนะครับ
หนึ่ง สอง โอเคเชิญครับ
นี่ก็เป็นเสบียง เสบียง เรียกว่าเสบียงอะไร
ข้าวกล่องอะ
ข้าวกล่องเสบียงในการวิ่งวันนี้นะอย่างนี้แล้วกันนี่เตรียมกันมานะ
มีนี่ด้วยขนมปี๊บ
ขนมปี๊บ
นี่นี่
ต้อมอะอะไรนะ
handmade
เปียกปูนกะทิสด
มะพร้าวอ่อน
ใช่
ฝีมือโดย
อ่าอิลิทนุช
นุชซี่
เชฟนุชค่ะ
เชฟนุช นี่ก็เป็นทางไปน้ำตกสลัดใดนะครับเป็นแง่งที่สาม เราอันนี้เป็นแง่งที่สามใช่ไหมพี่ แง่งสามแล้วนิ้วที่สาม ทางก็สวยมาก ธรรมชาติมาก หลุดมาสองคนกับพี่ต้องนะ ว้าว
ถ้าไม่เบรกนี่หน้าผากพอดี ปั้งเลยเนี่ย
เราได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะครับ ระหว่างทางก็มีนักวิ่ง คอยเดินสวนขึ้นมา พอสมควรนี่ พี่เขาใช้แตะด้วยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แล้วเราก็มาถึงน้ำตกสลัดใดนะครับสลัดใด โอ้โหเป็นไง ไหนโลโก้ ต้องมาทำอะไรเนี่ย ไม่รู้เนี่ย ไม่รู้ โอ้โห ยอดจริงๆเดี๋ยวผมถ่ายนี่ให้ ระหว่างทางลง น้ำตกสลัดไดนะครับเป็นต้นน่าจะเป็นต้นไทร ไม่ใช่ต้นก้ามปูหรืออะไรสวยมาก นี่ก็เป็นสภาพนะครับ ของ ลานกลางเต็นท์ของพวกเราในคืนนี้นะครับ สรุปว่าผมก็ครบพวกเราครบสามตีเนาะตรงนี้อยู่ที่ผานางดำ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พวกเราจะแคมปิ้งชมวิวนะครับสนุกสนานกันที่นี่
อยู่บ้านดีๆไม่ชอบนอนดู
พื้นดิน ตัวนี้จริงๆสำหรับรองพื้นดินเราเอา มันจะอยู่นะ
ดูสภาพเลยพี่นงไม่น่าจะหยุดได้นะ
เอ
เราจะปาร์ตี้กันตรงไหนนะครับวันนี้นี่กี่โมงแล้วเนี่ยสองโมงครึ่ง โอ้สนุกมากวันนี้
เฮ้ยทำไงอ่ะ
แรงจัดเลย
เอาเป็นว่าผมขอปิดคลิปตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าผมต้องเคลียร์เต็นท์อีกเดี๋ยวเจอกันปาร์ตี้นิดๆหน่อยๆโอเคครับสวัสดีครับ